เจะเฮ็ดเป็น ท่านก็สร้างไปอยู่บ่เป็นเนาะ เอาอาหารก็บ่เป็น
แต่ก่อนเคยงานนะผมอยู่แต่ก่อน
อ่าก็ลองพิจารณาไว้
ช่วงตัวคนละเมาอยู่ที่มันคือพวกเนี่ยไปตั้งอยู่
คือว่าผัวคือว่าติด เดี๋ยวฟ้ามันไปแล้ว เห็นบ่ อยู่กับกระเทยบ่
อยู่ของดีกว่า
สองไรเขาไม่เท่าเลยเขาเฮ็ดอยู่บ่เฮ้ยเขาเฮ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
เนี่ย
เดี๋ยว พอดี ตั้งออโต้ปักเลขบัญชีไว้เวลาไลฟ์สดมันก็ขึ้นตลอดนะครับ
ลูกลูกอยู่กับลูกอยู่กับยาบ่เลย อ๋อมันไปอยู่พุ่น
เดี๋ยวนะครับ
มันไปอยู่ไผฮะ
วันนี้ก็
อยู่พูนอยู่กับยา
อย่างที่ผมแจ้งเมื่อเช้านะครับ ท่านหลวงตาก็ นะครับ พร้อมด้วยอบตนะครับ ก็เดินทางมานะครับ มาเยี่ยมนะครับ
นี่เป็นนายก
นายกอบต
นายกอบตหนองทันน้ำครับรองนายก
หนองทันน้ำ แล้วก็รองนายก
แล้วก็ไอ้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ หนองหนองทันน้ำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพราะผู้ใหญ่บ้านไปประชุมที่อำเภอ
ท่านท่าน ท่านนายกทีมบริหาร
ท่านนายก
ท่านนายกท่านรองนายก
ทีมบริหาร
ท่านเลขา
ครับ วันนี้ก็เป็นอะไรนะครับวันนี้นะ
เป็นทรัพยากรบุคคลค่ะของอบตหนองทันน้ำ
ครับ วันนี้ก็อย่างที่แจ้งว่าทาง พื้นที่ทางราษฎรแจ้งไป เหมือนติดตามท่านหลวงตาอยู่อย่างนี้แล้วก็ขอความช่วยเหลือ ท่านหลวงตาเนาะ ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย บ้านทรุดโทรม เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยนะครับบ้าน ที่ว่าเราจะบูรณะช่วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
เจ้าหน้าที่อันนี้เจ้าของบ้าน
อันนี้นะครับ
ที่ผู้หญิง
พี่ผู้หญิงที่
ที่นั่งกับหลวงตา
นั่งอยู่เนี่ยนะครับ กำลังพูดคุยกับท่านหลวงตาอยู่นะครับ นะครับก็เป็น เนี่ยนะครับบ้าน
อันนี้ก็จะเป็นเป็นบ้านนะคะบ้านของ คุณยายนะคะ อาศัยอยู่คนเดียวเนาะ
อ๋อเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ขออนุญาตใส่ไมค์ดีกว่าพี่จะไว้ให้ก่อนนะผมขึ้นไมค์ก่อน
เจ้า
จะถ่ายกัน
เจ้ามา
เดี๋ยวพี่น้องก็ไม่ได้ยินเสียง
พี่เจ๊พี่เจ๊นะมีคนนี้ของหัวหน้าอันนี้อันนี้คือหัวหน้าสำนักปลัด
หัวหน้าสำนักปลัดนะครับท่านที่เดินมา
บริหารอำเภอ ของหนองน้ำ
ครับผม
ท่านพี่ประจนนะคะ
พี่ประจนท่านนายกชื่ออะไรนะครับ
นายท่านาวัฒน์เจริญวงศ์ค่ะ
นาวัฒน์เจริญวงศ์ท่านรองชื่ออะไรนะครับ
รองชื่อ ชื่ออะไรอ่ะ
วัฒนพัฒนาเลย
เกียงศักดิ์ศรีพา
อืม
ทำไมอ่ะ
ถือถือ
จะติดตรงหน้าอกก็ได้พี่ ตรงคอมันจะไม่ดีกว่าเลย
นี่ครับอีกตัวหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ฝากพาชมบ้านก่อนก็ได้นะครับ
โอเค
ครับ เชิญ
นี่เป็นสภาพบ้านนะ
ครับสภาพข้างนอกดูข้างในสภาพครัว และที่ห้องนอน
ได้ครับพี่พาไปได้เลยครับ
ครับผมเชิญครับ อันนี้ห้องครัวชั่วคราว
<laughs> ชวนยก
ที่พัก
เปิดได้เท่านี้นะครับ
ครับเปิดได้เท่านี้ครับ พอมันติด มันหย่อนแล้ว
สภาพพื้น
อันอันนี้คือสภาพพื้นที่จริงนะ
ภาพพื้น
เข้าไปได้
ครัวครัวเขาก็มีแค่นี้แหละครับ ห้องครัวห้องอะไร อยู่ง่ายๆครับท่านก็อยู่ พื้น พื้นเป็นพื้นทรายพื้นดิน
ยังไม่มีการเทพื้น
ขึ้นมา มี แคร่มีอะไรพอได้บรรเทาทุกข์ เวลาหน้าฝน ก็จะเสี่ยงกับพวก สัตว์พวกแมลงหน่อยครับ เออแล้วก็น้ำน้ำอาจจะซึมมาเปียกมาอะไรไม่สะดวกสบาย
แล้วก็ยังยังห้องน้ำก็ยังไม่มีนะคะห้องน้ำใช่
ยังไม่สมบูรณ์แบบเนาะ
ครับยังห้องน้ำห้องครัว
ค่ะยังในเบื้องต้น แต่ว่าทางทางอบตเราก็มาช่วยเหลือเบื้องต้นในเรื่องของอะไรนะพี่
อืม
ถุงยางชีพ
ถุงยังชีพนะคะในเรื่องของตามหลักเกณฑ์ของเรานะคะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องของโครงสร้างก็ยังไม่ ไม่สมบูรณ์นะคะ
ถ้าหลวงตามาช่วย ก็นับว่าเป็นบุญครับเป็นบุญของ
ก็
ก็ไม่
ญาติโยมที่นี่นะ
ไม่นี่ไม่
อุ๊ยหัก
คือทางเห็น ทางคนที่เขาติดตามไอ้เฟซบุ๊กหลวงตาเนี่ยเขาเขาติดต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ยินว่าติดต่อไปขอความช่วยเหลือกับหลวงตาโดยตรงไง
ครับครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ด้วยความ
น้องชายเขาใช่ไหม
อ๋อเป็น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 น้องชาย
อ๋อ
เป็นญาติเป็นญาติของเจ้าของบ้าน
ของ อ๋อเป็นญาติญาติของเจ้าของบ้าน
จัด
ใช่
ครับ
ของคุณแม่เนาะของคุณแม่ค่ะ ก็เห็นเห็นน้องสาวใช่ไหมน้องชายใช่ไหมคะน้องชายเนาะ น้องชายก็เห็นพี่สาวลำบากก็เลย ขอขอไปทางท่านหลวงตาเนาะค่ะขอความเมตตาจากท่านหลวงตา
เป็นผู้บกพร่อง
เป็นผู้ปกครองด้วยเหรอ
ด้วยด้วย
อ๋อเป็นพิการเหรอคะ
ไม่ไม่ครับ
ห้องทางสติปัญญา
ไม่ไม่เป็นแบบ เป็น แบบว่า สติกันนะนะ
ว่า
อ๋อได้สติได้เงินเดือนด้วยไหม
ครับ
ไม่มีเนาะ
เป็นเงินเดือนแปดร้อยวะ
ยังเขาไม่ยังไม่ผ่านให้เขาไม่ผ่านให้เคยขออยู่ครับ
ยังไม่ผ่านเนาะ ยัง ยังยังไม่ได้เนาะ
เขาไม่ผ่านให้
เขาแต่ยังว่าท่านมีมันเลยที
ครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้ยังไม่มีบ้านเลขที่เนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขอมอง ครับก็ อย่างที่เมื่อกี้นะครับที่แจ้งขออนุญาตนะครับ ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตทำงาน
ครับได้ได้ พี่ พี่อาจเอาในนี้เลย เดี๋ยวนับก่อนนะ นะครับก็ อย่างอย่างที่ได้ทราบข้อมูลนะครับทางญาติของพี่ผู้หญิงนะครับที่ มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับได้ เหมือนติดตามท่านหลวงตานะครับทาง Facebook นะครับก็เลยได้ติดต่อนะครับขอความ ช่วยเหลือนะครับ โดยตรงไปเป็นญาตินะครับ นะครับก็ทางเราก็เลย ประสานงานนะครับกับทางอบต.แล้วก็สอบถามข้อมูลนะครับ ก็คือเคยทำการขอความช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น สิทธิ์อะไรอย่างนี้แต่ว่าเหมือนกับ ไม่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับได้รับความช่วยเหลือนะครับ นะครับก็อย่างที่พาเข้าไปเห็น
อันนี้หกสิบ
นะครับแล้ววันนี้หลวงตาจะช่วยเป็นงบประมาณ
หนึ่งแสน
แสนหนึ่งใช่ไหม
เป็นต้นทุนให้เลย
ครับ หลวงตาก็จะ เป็นต้นนะครับ มอบเงินให้แต่ว่ามอบให้กับเป็นทางอบต.เพื่อได้ดูแลจัดสรร
อบต.กับทาง ฝ่ายปกครองก็คือผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
กับฝ่ายปกครองนะครับผู้ใหญ่บ้าน นะครับเพื่อเป็นการช่วยดูแลแล้วก็ เรื่องของการดำเนินการก่อบ้านให้ใหม่ทำบ้านให้ นะครับ ครับ ก็ เนี่ยครับก็เลยเป็นที่มาของวันนี้นะครับที่ได้มานะครับ นะครับ ที่มานะ เสียงเป็นยังไงครับเสียง เสียงชัดไหมนะครับพี่น้องเราที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับ อันนี้ก็ เราไม่ค่อยได้ออกมางานแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยออกงานลักษณะนี้
ออกบางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายทำกัน
ใช่ ส่วนมากก็โอ้เขาบอกเสียงเบานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยว เสียงเบาไปหน่อย
แจ้งแล้วเอาไว้ผู้อื่นติดลมสับได้สารลมตาย
รูปไปด้วยนะ
ได้ได้
ผมขนาดติดหนีได้ตอนนี้ผมติดหนีรถตาแสนเลย เราเลยตามเลย
ไหลลงไป
ตาที่ว่าหลวงตาเนี่ย
มัน
มันมี
ไหลลงไปตะการ
ให้เราผู้ซอยเขาไปเบิ่ง
ถือ
อ่าเนี่ยมอบเป็นเบื้องต้นเนาะนะ
ครับ
มีอะไรเนาะ มอบเป็นเบื้องต้นหนึ่งแสนบาท
หลวงตาก็ครับ
อ่าทางอ่ามูลนิธิ เนี่ย คือผู้เป็น อ่าผู้ อ่า
ดูแลใช่ไหมครับ
ดูแลหลวงตานะ เขาก็ หลวงตาไปไหนเขาก็จะช่วยดูแลเรื่อง มาที่หลัง อ่า หลวงตาไม่ได้ซื้อของ ไม่ได้ซื้อของมา ให้เลย เอาปัจจัยให้สักห้าพันเนี่ย
ได้ครับผม
จะมอบให้ เอาไว้ใช้จ่าย
หลวงตาก็จะมอบ นะครับปัจจัยต่างหากแยกต่างหาก นะครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงตาเลยเจ้าขยัน
นะครับ ให้ไว้ใช้เป็น อนุเคราะห์อีกต่างหากแยกให้อีกห้าพันนะครับ แล้วก็ส่วนปัจจัยหนึ่งแสนก็มอบให้กับทาง อบตนะครับ สำหรับดูแลสร้างบ้านให้ใหม่ นะครับ
อันนี้มอบให้เจ้าของบ้าน ห้าพันบาท
ลงลงกับลง
อ่า เป็นน้ำใจเนาะ อ่ะ ถือว่าเป็นน้ำใจอ้าวนายกมอบให้
แต่เราจะใส่ใจฟุ่มเฟือยได้
จะมีรู้ด้วยเด้อ
ใจฟุ่มเฟือยได้แต่เมื่อนั้นทำเรื่อง
นะครับขอร่วมบุญกับหลวงตาห้าร้อยบาทด้วยอนุโมทนาสาธุเอ้าคุณนงนภัสนะครับ นะครับ
หลวงตาก็จะ ลงไปใต้ เดินทางไปวันที่หก เริ่มยี่สิบหกโน่นเกือบเดือน อ่าคือ พระก็เยอะแม่ชีก็เยอะอยู่วัดอ่ะ สองร้อยกว่าชีวิต นะ แต่คือเขามาอยู่เมือง
บนนั่นเด้อ
เจ็ดปี หลวงตาเขามาที่จริงหลวงตาบวชอยู่เลยเห็น พอดีเขามาอยู่ฝั่งเมียงมีเจ็ดปีแล้ว ก็เลยมาเห็นวัด วัดไม่หรอก
นะครับหลวงตาก็ มานะครับ ช่วยเหลือนะครับตาม ผู้ที่เขาติดต่อมา
อ่าเป็นคนมัก มูมักพวกหลาย นะ ก็เลยมีหมูมาอยู่น้ำหลาย
สองร้อยกว่า
ต้องหน่อยกว่าคน พระที่
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นกันแล้ว เออเออเดี๋ยวกราบแล้ว เออ
ทุ่มได้เลย วัน
เออเออเห็นกันแล้ว เออเออจำไม่ลงละเออเออจำไม่ละ
อันนี้เป็นงานอีกแบบหนึ่งเนาะรูปแบบหนึ่ง
ครับหลวงตา
ครั้งแรก
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ที่ได้รับแจ้งแบบนี้เนาะ
ไม่ค่อยได้ออกมางานแบบนี้นะครับใช่ครับ
ปกติหลวงตาก็จะออกแต่งานพวก งานอะไรนะ ช่วยพวก อ่า อะไร
ป่ากฐินสลปก
เออ พวกจิตอาสาพวกอ่า
กาชาด
อะไรเงี้ย
เป็นบุญวาสนาของชาวหนองขนามครับผมครับ
อ่า ปีหนึ่งก็ทำทำจนทำแล้วก็จะทำจนกว่าลมหายใจจะขาดไป
เป็น เป็นบุญวาสนาของโลกของหลานนี่ละ
อ่ะ อ่ะอ่า
นะครับ
เราก็จะอยู่ อ่าช่วย อ่า อ่าทำสิ่งที่มัน สมควรทำอ่ะเนาะ อ่ะ
ยกมือขึ้นละว่า
อ่ะ อ่าเป็นยังก็เป็นเฮ็ดได้เหมือนล่ะเป็นพระก็เฮ็ดได้
ครับ
ถ้าอยากเฮ็ด อ่ะ เป็นความดีนะ
ครับ
ความดีความงาม บ่เลือกสถานที่
ถ่ายรูปไหมนะเดี๋ยวจะถือ
เดี๋ยวจะมองนอกตรงตาเนาะ
อ่ะ ดีที่สุดดีเลิศคือดีที่ไม่เบียดเบียน นะ อันดีอันเบียดเบียนอยู่บนมันความดี ดีจริงก็คือบ่เบียดเบียนไผนะอ่ะ อ่ะ พระหมายความว่าเป็นผู้ให้ อ่ะ อ่ะเป็นผู้ให้ นะ
เพิ่นก็เลยหลวงตาเพิ่น
ให้คู่แนว ให้ความรู้ให้กำลังใจเนาะอ่ะ
ให้
ให้คู่แนว อ่ะ
โอ้หนักทางอยู่ตรงตา
โอ้คักเดียวครับ อ่ะ
มาถ่ายไหมผมถ่ายให้เข้าไปนั่ง
อันนี้ก็เป็น งานแรกได้เนี่ย
ได้อยู่
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นทำงานพวก
ครับหันหน้ามาทางนี้ครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับตา
ช่วยคนน้ำท่วมไฟไหม้
หันหน้ามาทางนี้เลย
งาน สาธารณสุขนะ งานตชดโรงเรียนไปอย่างเงี้ยนะหลวงตา ก็ยังไงวะ
ยังไม่ยก
ถือไว้ก่อนนะพี่ต่อไหม
นายกขยับนิดนึงครับ ขยับนะ ขยับ
ไม่มีเสียงเลยมั้ง
อ่าหนึ่งสองสาม ครับอีกรูปครับ
วันนี้ก็มามาบ้านโนนหินแร่เนาะ โนนหินแร่ ก็ได้ รับ รับรับจากนายกอบตเนาะ อ่า นายกอบต หนองหนองทันน้ำ
ครับ
อ่าอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่จริงหลวงตาก็มาข้ามเขตมาเลยนะเนี่ย หลวงตาอยู่สิรินธรเนาะ
เข้ามาเข้ามาลึกอยู่
เอานิ้วเอาเอานิ้วคีบไว้ก่อน
อ่า
เอานิ้วคีบซ้ายไว้
ก็ ได้ยินได้ยินว่าอ่าได้ได้ได้แจ้งรับแจ้งมาก็เลย ก็ถ่ายภาพอะไรไปให้ดู ก่อนหลวงตาจะลงไปใต้ไง ถ้าหลวงตาลงไปใต้เนี่ยก็มันก็หลายวัน นะ ที่จริง การการที่แสดงน้ำใจต่อกันมัน ศาสนาเราสมควร นะ เราดึงศีลธรรมกลับมา สู่ใจคนพวกเราเพลินไปอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้ นะ เพลิดเพลินกับการมีการเปลี่ยนมากไปหรือเปล่า พระก็ บ้าบ้าบอยยังไงก็ไม่รู้ พระก็คนทำเนาะก็เลยมีหลากหลายมากนะเนาะ แต่เราต้องช่วยกัน ช่วยกันจรรโลงศาสนา ศาสนาคือคนนะ ใจคนเสื่อมออกจากศาสนาศาสนาก็เสื่อมจากใจคนนั่นแหละศาสนาไม่ไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่ประเพณี ไม่ใช่วัฒนธรรม วัฒนธรรมประเพณีเนี่ย มันเป็นของท้องถิ่นไม่ใช่ศาสนา ตัวศาสนาที่แท้จริงก็คือพระธรรมคำสอนต่างหาก พระพุทธเจ้าสอนอะไรล่ะนะ ตอนนี้มันก็ สอนให้ทานศีลภาวนาอย่างเงี้ย ทำมั่งไหมอย่างเงี้ยนะ ให้รู้สึกมีน้ำใจ นะ ต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ เกิดมาชาติหนึ่งก็ ไม่มีอะไรมากมายเกิดมาตายเล่น ตายนั่น นั่นคือจุด เป็นสัจธรรมแน่นอนอยู่แล้วแต่ก่อนจะตายล่ะ ได้ฝากอะไรไว้ให้ลูกให้หลาน ฮะ ฝากอะไรไว้ต่อแผ่นดินอย่างเงี้ย ฮะ นี่เนี่ยเนี่ยสำคัญตัวเนี้ยจะเป็นอะไรไม่สำคัญหรอก ฮะ ขอให้ทำความดี อ่า ฝากสิ่งดีๆไว้ให้คนอื่นเขา อ่าชีวิตที่ประเสริฐที่สุดคือมีชีวิตเพื่อคนอื่นเขา อ่า อ่า นั่น มันเป็นอย่างนั้นเนาะ อ่า ตัวหลวงตาเองก็เป็นพระธรรมดา องค์หนึ่ง อ่า ที่อาศัยข้าวชาวบ้านก็กินเหมือนกัน นะ กินมือเดียวก็เก้าละละนั่นเถอะ มาแต่ว่าสิ่งใดสิทำได้เฮ็ดได้ อ่ะ อ่าหลวงตาก็สิทำไป อ่ะ ตามความสามารถ นะ มา มีหน่อยก็เฮ็ดหน่อย มีหลายก็เฮ็ดหลาย เขาเอิ้นหลวงพ่อสินเกี้ยงคึก มา ทุกปี หลวงตาเนี่ยทำทุกปี นะ ทำถึงนู่นเมืองเลยนั่น นะ อ่าถิ่นทุรกันดารโรงเรียนนะ อ่าเด็กผู้ยากไร้ นะ อ่าไม่ว่าเสื้อเสื้อกันหนาวไม่ว่าผ้าห่มหน้าหนาว นะ
หลวงตาช่วยกันเลย
อ่าหลายหลายปีหนึ่งก็อ่า ใช้ใช้เงินเยอะเหมือนกันหลายล้านเหมือนกันนะอ่า
ผมเป็นใบจะเห็นในคลิป
อ่าแต่หลวงตาเนี่ย พูดตรงๆไม่ค่อยออกสื่อ นะมีวันแรกเนี่ยที่ถ่ายทอดสด คือเป็นงานแรกที่ทำอย่างเงี้ยอ่าแต่ที่จริงหลวงตาอ่าสร้างบ้านให้ให้คนอยู่ในสร้างตั้งแต่เป็นโยมแหละ
ก็เป็นบุญลูกหลานของเงินอำเภอ
ฮะ หลวงตาเนี่ยเป็นลูกคนจน
ตำบลหนองทันน้ำเนี่ยเนาะ
ฮะ ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอะไรไม่ได้เรียนหนังสือ
อุบลนี่ไหมครับ
ไม่หลวงตาอยู่เป็นคนร้อยเอ็ด นะ หลวงตาเนี่ยพอตัวเองประสบความสำเร็จทางโลกมีนั่นแหละหลวงตาก็ช่วยเหลือคนมาตลอดตั้งแต่เป็นบวชยังไม่บวช นะ อ่าเคยสร้างบ้านให้คนอยู่หลายหลายอยู่เหมือนกัน หลายหลังนะ แต่นี้ตั้งแต่มาบวชนี่มีงานแรกที่ต้องมา งานอย่างเงี้ย พอเขาแจ้งมาทาง ทางเฟซบุ๊กอ่ะ หลวงตาก็ไม่รู้จักนะ อ่า อ่าเขาเป็นญาติ อ่า
เป็นต้องซัก
อ่าว่าไม่มีอ่าอะไรฝนตกอะไรมีงูมีอะไรเข้าประมาณเนี้ยก็เลยถ่ายรูปไปก็ส่งไปให้หลวงตาหลวงตาก็เลยว่า ตอนแรกกล่าวว่า อ่ากลับจากใต้เขาจะมาดูแล้วแล้วฝนหน้าฝนพอดีนะ ต้องรีบทำ นะ เพราะว่า หน้าฝนเนี่ยมันต้องฝนตกเนาะฟ้าฝนเนาะต้องเลยรีบมาก่อนก็เลย ได้ได้สองวันก็มาเลย อ่ะอ่ะ อ่าพอดีเมื่อวานนี้มี อ่าเขามีนัดว่าจะเข้ามาก็เลยไม่ได้มาปกติว่าจะมาแต่เมื่อวานเนี่ย มีนัดมีคนจะเข้ามาหา นะ พอดีวันนี้ได้โอกาสดีเนาะ ก็ได้มอบไว้อ่าเป็นต้นทุนนะไม่ได้ซื้อของมาก็มอบเงิน ห้าพันบาทเนาะ ให้ไว้ซื้อของฮะ เอาของกินของใช้อะเด้อ อ่าถ้าซื้อมาเองก็ไม่รู้จะซื้ออะไร นะก็เลยมอบเงินจะได้ ตามใจตัวเองว่าจะซื้ออะไร นะห้าพันบาทแล้วก็มอบ อ่าปัจจัย อ่าบูรณะบ้านสร้างบ้านให้ใหม่ก็หนึ่งแสนบาท เป็นเบื้องต้นก่อนให้นายกอบตกับทีมงานนะ นะช่วยกันอ่าทำเนาะ อ่าส่วนตัวหลวงตาก็อ่าคง อ่าจะกลับเลย นะ อ่า ก็งานก็คงเป็นหน้าที่ของผู้หลักผู้ใหญ่นายกอบตรองนายก อ่าผู้ช่วยก็นะช่วยกันเด้อ อ่า <laughs> เอาตอนนี้ละไป
ในนามของชาวตำบลหนองทันน้ำนะครับ
เออ มา
ต้องกราบขอบพระคุณหลวงตาเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ แผ่บุญแผ่บารมีนะครับมาถึงชาว ตำบลหนองทันน้ำ ผมนายกรองแล้วก็ผู้ช่วยนะครับให้คำมั่นว่า เงินทุกบาทที่หลวงตา ได้แผ่บุญบารมีมาครั้งนี้ จะ นำไปสร้างตามปณิธานที่หลวงตามุ่งมั่นไว้ นะครับ
สาธุ
ก็จะหาสักวันหนึ่ง ไปกราบหลวงตาถึงวัด ครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
สาธุสาธุครับ เอา โอ้ โอ้เนี่ยไอติมอีก
อ่าเดี๋ยว
มันส่งอยู่กับคนขับเด้อหมอ
<laughs> ครับเดี๋ยว พี่เจ้าของบ้านครับเนี่ยนะ
ผมได้ข้อคิดเลยหลวงตาฉันมื้อเดียวทำงานทั่วประเทศ พวกผมฉัน กินสามมื้อยัง
อันนี้อันนี้เจ้าของบ้านเนาะ
ที่บ้านก็ได้
อันนี้ ครับ
จะไปนี่ก็ยังอ้วนอยู่
ครับ
กินมื้อเดียวกันนะ
หลวงหลวงตาก็จะกลับเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยยืนมาหมดเลยจ้ะ
ไม่กลับแล้วจะทำไง
<laughs> ใช่ครับว่าจะไอถามแกสักนิดนึงหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้ครับพี่อ่ะถือถือเดี๋ยวผมถือให้ก็ได้นะครับอ่ะชื่ออะไรนะครับพี่
ชื่อ ฉลาดแสงแดงค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้าง อ่าได้เจอท่านหลวงตาครับ
ก็ดีใจมากค่ะ
ครับดีใจมากใช่ไหม
ค่ะ
พอดีผมก็เพิ่งรู้วันนี้เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับพี่ เอาใกล้ๆเลย เพราะว่าก็ผมก็เพิ่งทราบข่าวว่า อ่าไปรู้ไปรู้จักท่านหลวงตาได้ยังไงส่งข่าวได้ยังไงเห็นบอกว่าเป็นญาติใช่ไหม
ค่ะ
ญาติเขาติดตามท่านหลวงตาอยู่เนาะ
ค่ะ
ทาง Facebook เราก็เลยขอความช่วยเหลือไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
หลังนู้นนะไม่ใช่หลังนี้
แล้วก็ อ่าใช่ครับบ้าน
หลังนู้นค่ะ
บ้านเป็นบ้านหลังโน้นที่เป็นสังกะสีครอบอย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นเป็นครั้งแรกด้วยนะครับวันนี้ที่ท่านหลวงตาก็ออกมาช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ด้วยตนเองนะครับ
ค่ะ
ปกติ ผมก็อ่าอยู่ที่วัด ทำอ่า อ่าสื่อต่างๆก็ถือโอกาสเลยวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ก็ดีใจมากที่สุดเลยค่ะ ที่ที่มาช่วยหนูค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าผมก็ยังปิติอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านหลวงตามอบไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนบาทให้ทางอบตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ให้ทางท่านอบตรับ
ครับ
ไปแล้วก็จะไป
เงิน
ต่อเติมให้
ครับผม
ครับผม
ใช่ไหมครับบ้านไม่มีห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ
ห้องน้ำก็ไม่มีนะครับพื้นก็เป็นพื้น
ก็ขนาดนี้คงต้องบริหารจัดการให้หลวงตาให้เขาครบครับ
คือ
ครับ
สมบูรณ์บารมีครับ
จำนวนเงินที่หลวงตา
ถ้ายังขาดเหลืออะไรที่นั่นเดี๋ยวจะมีเอ่อ
ได้ บริจาค
ครับ
ค่อยแจ้งไป
พวกเราก็จะ
อ่าเดี๋ยวจะหามาช่วย
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะดูแลการใช้จ่ายเงินทุกบาท
ครับ
ให้เอาให้ดี
ทุกสตางค์ของหลวงตาให้ตรงตามวัตถุประสงค์
ทำให้ดี นะ
ครับครับ
อันนี้เป็นเบื้องต้นเป็นเบื้องต้น
ขอบพระคุณแทน
นะ
ลูกหลานที่
ทำเป็นเป็นเบื้องต้น
มีโอกาสได้รับบารมีจากท่านหลวงตา
นะ
เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ
อันนี้ ให้เป็นเบื้องต้นไว้ก่อน นะ ส่วนเรื่องห้องน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาดูกันอีกทีว่า นายกก็ เดี๋ยวดูไปนะ
ครับแล้วก็
หลวงตาก็มอบเป็นเบื้องต้นให้เป็นธรรมตรงนี้ก่อน
แล้วก็ให้ส่วนตัวอีกห้าพัน
ค่ะ
ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้
ค่ะ
โอ้ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
สัมภาษณ์นายก
<laughs> นายกเป็นยังไงบ้างครับยังไม่เคยไปที่วัดใช่ไหม
ยังไม่เคยไปแต่ผ่านอยู่ครับไปไปไปช่องเมกบ่อยอยู่
ครับ
วันนี้ก็เป็นเป็นบุญเป็นวาสนาผมนะครับที่ได้
ครับ
อ่าการนมัสการนะครับ
ครับ
ได้รับ บุญเนาะบารมีของหลวงตาครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณ ทีมงานทุกๆท่านครับ
ครับ
มาผ่านมาทางนี้หรือว่ามีอะไรงานบุญให้ผมและชาวตำบลหนองทาน้ำร่วมสร้างยินดีครับผม
ครับ ครับยินดีมากครับขอบพระคุณมากคร
ครับขอบพระคุณมากครับผมครับ
ับสาธุครับขอบคุณครับโอเคครับ
ไปไล่เรียกไล่มันครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมแจ้งให้สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ดีใจได้เป็นผู้ประ
นานๆทีได้ออกเอง ปกติก็จะถือแต่นะครับ
ถือแต่กล้องแต่กล้องไม่รู้ตัวเอง
ครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามที่รับชมอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านทุกภาคส่วนนะครับต้องก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านหลวงตาถิ่นทรัพย์
ครับ
จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับแล้วก็ทีมงานทางอบตผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เจ้าของบ้าน นะครับขอผู้ผู้ช่วยด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประสานงานกับน็อตกับเนี่ยทนาย
ปกติก็ไปหลายงานอยู่นะครับแต่ไม่ได้ออกทีก่อนหน้านี้
นี่นะครับทนายที่คุยโทรศัพท์กันนะครับเนาะครับครับ
นะครับ
ไปกฎหมายไป เขามี เขามาช่วย ประสานงานให้ ทำหลายๆอย่าง ว่าประเทศอะไร